ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ทำไม Dogecoin ถึงเป็นเหรียญที่น่าลงทุนและน่าจับตามองที่สุด เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะไปหาคำตอบกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาติดตามข่าวสารกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาจัดอันดับนะครับในเหรียญคริปโตทั้งหมด สิบ เหรียญด้วยกันนะครับ แต่เราจะมาหาคำตอบในท้ายคลิปนะครับ ว่าทำไม Dogecoin ถึงเป็นเหรียญที่น่าจับตามองที่สุดและน่าลงทุนมากที่สุดในปีนี้ ใครที่ครอบครองเหรียญ Dogecoin และสามารถจับกระแสการขึ้นการลงของมันได้ คนนั้นจะเป็นผู้ชนะในตลาดคริปโตเคอเรนซีก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเราจะไปไล่อันดับกันนะครับ จะมาไล่กันถึง สิบ อันดับเลยนะครับ เราจะเริ่มอันดับ สิบ ก่อนนะครับ อันดับ สิบ คือพี่ใหญ่ของเรานะครับ Bitcoin นั่นเองนะครับ Bitcoin นะครับ เคยทำราคาสู่จุดสูงสุดที่ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับ และในขณะนี้ที่เป็นสงครามนะครับ การทวิตของอีลอน มัสก์นะครับ ทำให้ Bitcoin เนี่ยราคาตกมาที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ หรือ สี่หมื่นสามพัน ถึง สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งอันเนี้ยแล้วแต่กระดานเทรดนะครับ ก็สงครามครั้ง ซึ่ง Bitcoin นะครับ ในช่วงไตรมาสแรกก็พุ่งมาเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ เสียดายที่ตกไปอันดับที่สิบนะครับ อันดับที่เก้านะครับ ทางด้าน Litecoin นะครับ มีระดับราคาต้นปีอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์นะครับ และปัจจุบันอยู่ที่ สามร้อยสี่ ดอลลาร์นะครับ คิดการพุ่งขึ้นนะครับ ก็คือมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ การพุ่งขึ้นของ Litecoin นะครับ สูงสุดพุ่งที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่แปดนะครับ เป็น Bitcoin Cash นะครับ หรือที่เรียกตัวย่อว่า บี ซี เอช นะครับ พุ่งที่ระดับราคาที่ สามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ไปสู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ได้ห่างกับอันดับที่เจ็ดกันมากเท่าไหร่นะครับ อันดับที่เจ็ดคือ Chainlink นะครับ พุ่งขึ้นระดับราคาที่ สิบเอ็ดจุดแปด ดอลลาร์นะครับ ไปสู่ สี่สิบ ดอลลาร์นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบแปดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งอันนี้นะครับก็ไม่ได้ห่างกับอันดับที่แปดเท่าไหร่นะครับ เจ็ดกับแปด ก็น่าจะสู้อันดับกันอยู่มากพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับ มาสู่อันดับที่หกกันนะครับ อันดับที่หกคือ Polkadot นะครับ หรือตัวย่อว่า DOT นะครับ เป็นเหรียญที่เป็น Smart Contract นะครับ รองจาก Ethereum เท่านั้นเองนะครับ และผลตอบแทนนะครับของ Polkadot เนี่ยทำอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ดสี่ เปอร์เซ็นต์ นะครับ พุ่งจากระดับที่ เก้าจุดสอง ดอลลาร์ไปสู่ ราคาปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ดอลลาร์สหรัฐเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งอันนี้อยู่อันดับที่หก อันดับที่ห้าไม่น่าเชื่อเลยนะครับ คือ Ethereum นั่นเองนะครับ ซึ่ง Ethereum นะครับ ตอนนี้ นับนะครับว่าเป็นเหรียญคริปโตอันดับที่สองของโลกนะครับ แต่ผลตอบแทนไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ผลตอบแทนมาอยู่อันดับที่ห้านะครับ ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบหกจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยปัจจุบัน Ethereum นะครับ มีระดับการซื้อขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ เพิ่มขึ้นจากต้นปีนะครับที่ เจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะครับ อย่างรวดเร็ว แม้ว่าการแข่งขันในตลาดคริปโตจะเป็นไปอย่างดุเดือดนะครับ แต่ทาง Ethereum ก็ยังคงครองความยิ่งใหญ่นะครับ อันดับสอง มูลค่าการตลาดโดยรวมอย่างหนาแน่น สิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นอุปสรรคของ Ethereum และทำให้ Ethereum ไม่สามารถที่จะให้ผลตอบแทนขึ้นไปอันดับสี่ อันดับสาม อันดับสองได้นะครับ เนื่องจาก Ethereum มีปัญหาเรื่องของระบบของมันชื่อ อี อาร์ ซี นะครับ สองศูนย์ นะครับ ต้องมีการพัฒนาอย่างเร่งด่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมที่แพงนะครับ ระบบการประมวลผลที่ค่อนข้างมีปัญหานะครับ ทำให้ผลตอบแทนเนี่ย มันเป็น เครื่องหมายคำถามนะครับ และ Ethereum น่าจะไปไกลได้มากกว่านี้ ถ้าเกิด Ethereum สามารถที่จะแก้ไขจุดอ่อนของตนเองได้ ที่สี่คือเหรียญ XRP นะครับ เหรียญ XRP นะครับ ก็ยังครองตำแหน่งในใจ เป็นที่อันดับต้นๆของคนไทยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ และ XRP เนี่ยได้ทำ พุ่งขึ้นกว่าที่ ห้าร้อยสี่สิบหกจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากท่ามกลางการฟ้องร้องของกลต.และปัญหาที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับ รวมแล้วประมาณ หก เดือนด้วยกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม XRP ก็ยังเป็นผลตอบแทนอันดับ สี่ อยู่ดีนะครับ ติดในอันดับ ท็อป สิบ ของ Cryptocurrency ถ้าเหรียญ XRP หลุด กรณีนะครับจากการฟ้องร้องของกลต.และการขึ้นส่งขึ้นศาลแล้วก็ XRP ก็ไม่แน่ว่าอาจจะ ชิงอันดับสองเลยก็เป็นไปได้ ซึ่งเราก็ต้องดูตรงนี้กันต่อไปนะครับอันดับที่สามนะครับคือ Cardano หรือ ADA coin นะครับก็เป็นเหรียญยักษ์ใหญ่ที่น่าจับตามองนะครับเป็น เหรียญหนึ่งนะครับที่มีการพัฒนาตัวเองตลอดมีการพัฒนาโปรเจกต์ทำโปรเจกต์ของตนเองให้น่าสนใจและรวมถึงวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ที่สามารถที่จะรองรับ user ได้เป็นจำนวนมากและพยายามที่จะพัฒนาระบบให้แซง ethereum ให้ได้นะครับฉะนั้นผู้บริหารเป็นใครไปไม่ได้เลยชื่อว่าชาลิส ฮอสกินสันนะครับคนนี้เคยเป็นทีมพัฒนาของ ethereum นะครับและก็แยกตัวออกมาทำเหรียญต่างหากเองนะครับและ Cardano นะครับหรือ ADA coin เนี่ยก็มี Smart Contract ที่เป็นของตัวเองนะครับและพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับทำให้เปอร์เซ็นต์นะครับของ ADA coin ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงต้นปีเนี้ยนะครับก็พุ่งไปถึงนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากระดับการพุ่งนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์นะครับในราคาปัจจุบันซึ่งพัฒนามาจากในราคาของต้นปีอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสาม ดอลลาร์สหรัฐเป็นที่เรียบร้อยและ เหรียญ Cardano นะครับหรือเครือข่าย Cardano หรือเหรียญ ADA coin ก็จัดอยู่ในอันดับสามเป็น คลื่นลูกใหม่ที่น่าจับตามองมากๆเลย อันดับที่สองนะครับคือ binance นะครับ Binance เนี่ยมีการเติบโตถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับการเติบโตของ Binance นี่น่ากลัวมากๆนะครับเพราะพื้นฐานโครงสร้างของเหรียญ Binance เป็นพื้นฐานที่ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเจอข่าวอะไรไม่ว่าจะเจอข่าวด้านลบอะไรนะครับไม่ว่า Binance จะมีปัญหาอะไรผมเชื่อว่าราคาของ Binance จะไม่ตกในสิบอันดับแน่นอนเพราะ Binance ถือว่าเป็นเหรียญที่มีโครงสร้างดีที่สุดนะครับ รวมถึง Binance ก็ยังเป็นคู่แข่งของ Ethereum ด้วยนะครับโดยเฉพาะระบบ อี อาร์ ซี ยี่สิบ ตัวนี้นะครับ Binance ก็จะมีระบบ Smart Chain ของตัวเองที่ชื่อว่า Binance Smart Chain นะครับ บี เอส ซี นะครับก็การพุ่งขึ้นของ Binance นะครับเป็นเพราะระบบของเขานะครับอัปเกรดมากกว่าของ Ethereum นะครับฉะนั้นเรามาดูกันว่า Binance เนี่ยมีอัตราการพุ่งขึ้นถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับและก็มีราคาเพิ่มขึ้นจากต้นปีมากี่ดอลลาร์นะครับ อัตราการเพิ่มขึ้นของ Binance นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากระดับที่ อยู่นะครับในปัจจุบันเนี่ยต้นปีของ Binance นะครับทำราคา เพียงแค่ สามสิบเจ็ด ดอลลาร์นั่นเองนะครับและทะยานขึ้นไปสู่ ห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะครับสหรัฐในปัจจุบันนะครับและยังได้ขึ้นไปทำ เอ ที เอช ที่ระดับ หกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์อีกด้วยและ Binance จะเป็นเหรียญที่น่ากลัวมากๆถ้าหากไม่มีคู่แข่งคนแรกที่มีตัวปั้นมีตัวชงที่น่ากลัวนะครับคือเหรียญอะไรคือเหรียญ Dogecoin นั่นเองนะครับซึ่งนำเป็นอันดับที่หนึ่ง Dogecoin ถึงแม้ว่า ในอันดับที่สิบ นะครับอยู่ในท็อปสิบนะครับของการที่มี เปอร์เซ็นต์การพุ่งสูงที่สุดแต่ Dogecoin ถือว่าเป็นเหรียญที่ราคาค่อนข้างต่ำนะครับแต่เปอร์เซ็นต์การพุ่งของ Dogecoin สูงมากๆสูงถึง เก้าพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับและสาเหตุที่ Dogecoin ทำราคาขึ้นไปได้ขนาดนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Dogecoin เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันนะครับ ว่า Dogecoin ขึ้นเท่าไหร่มีเปอร์เซ็นต์อย่างไรนะครับและใครเป็นคนที่ทำให้ Dogecoin ราคาขึ้นมาอย่างนี้และสาเหตุอะไรนะครับและในฟิวเจอร์นะครับเราจะจัดการความเสี่ยงยังไงกับ Dogecoin Dogecoin ทำไมถึงเป็นเหรียญอันดับหนึ่งนะครับเราต้องมาดูเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับอย่างแรก Dogecoin เนี่ยทำ ผลตอบแทนนะครับเพิ่มขึ้นเนี่ย เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับและตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับราคาเนี่ยทำอยู่แค่ ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์ห้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็ขึ้นมาสู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ในปัจจุบันซึ่งก่อนหน้านั้น Dogecoin ก็ยังได้ขึ้นไปทำ เอ ที เอช อยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ดอลลาร์มาแล้วเสียด้วยนะครับ อันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับว่า Dogecoin มีราคาพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับและทำให้ Dogecoin เป็นเหรียญหนึ่งที่ น่าเก็บมากที่สุดและน่านำเอามาเทรดมากที่สุดและจะให้ผลตอบแทนกับท่านมากที่สุดเหมือนกันนะครับ ประเด็นนะครับที่ Dogecoin ขึ้นมาได้ระดับนี้นะครับคืออีลอน มัสก์นั่นเองนะครับเป็นผู้ปั้นเหรียญ Dogecoin ขึ้นมานะครับจากการทวิตนะครับ ของอีลอน มัสก์ตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับที่เริ่มเป็นกระแส และมาถึงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับทำให้ Dogecoin เนี่ยราคาเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงมากๆนะครับเนื่องจากว่าอีลอน มัสก์นะครับมีชื่อเสียงอย่างมากนะครับแล้วก็ทำให้ Dogecoin เนี่ยสามารถ ทำให้ราคาทะลุในประวัติศาสตร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปแล้วต้องหลายหลายครั้ง โดยที่เหรียญ Dogecoin อาจจะไม่ได้มีโครงสร้างที่ดีเท่ากับ Binance นะครับ แต่เหรียญ Dogecoin ก็ยังเป็นเหรียญศรัทธานะครับของวัยรุ่นนะครับ โดยเฉพาะ Gen X Gen Y Gen Z นะครับ ที่ชอบในเหรียญ Dogecoin มาก อันดับที่สามนะครับ เรื่องที่สามที่ทำให้ราคาของ Dogecoin เป็นที่นิยมนะครับ และใครที่นำมาเทรดนะครับ และถือครองไว้ ถ้าท่านรู้จังหวะดีๆ ท่านอาจจะทำให้ท่านกลายเป็นมหาเศรษฐีไปเลยก็ได้นะครับ อย่างกรณีนะครับในเรื่องของนายธนาคารคนหนึ่งนะครับ ชื่อแม็กมาฮอนนะครับ ก็ได้ลงทุนในเหรียญ Dogecoin นะครับ เป็นผู้จัดการนะครับ แล้วก็เป็นเป็นวัยกลางคนด้วยนะครับ แล้วก็ถือครอง Dogecoin ไว้นะครับ เผอิญแกไปขายในจังหวะที่ Dogecoin กำลังอยู่ในราคาที่ดีนะครับ ทำให้แกเนี่ยได้เงินกลับมาเป็นล้าน และเลิกจากอาชีพเดิมกลายเป็นนักเทรดคริปโตหรือนักเทรด Dogecoin นั่นเองนะครับ อย่างที่สามคือเรื่องของกระแสนะครับ Dogecoin กระแสดีนะครับ ใครจับจังหวะได้เข้าใจความเป็นตีนดอย ความเป็นท้ายดอยนะครับ หรือว่าตีนดอยนั่นเองนะครับ ก็จะสามารถที่จะทำให้คนนั้นนะครับ สามารถกินแบ่งเปอร์เซ็นต์ในการเทรดของมันได้นะครับ ดังนั้น Dogecoin ถึงเป็นเหรียญที่น่าลงทุนเรื่องของกระแสมากที่สุด และอันดับสุดท้ายนะครับ คือ Dogecoin เนี่ยมีเหรียญนะครับ และมีการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ และเหมาะสมกับคนที่ชอบความเสี่ยงนะครับ โดยเฉพาะ Gen Z นะครับ หรือ Gen Z นะครับ ที่มาลงทุนใน Dogecoin ค่อนข้างที่จะชอบ Dogecoin อย่างมากเลยนะครับ เพราะ Dogecoin เป็นเหรียญที่มีผลตอบแทนดี มีการลงทุนที่ดีนะครับ ดังนั้น Dogecoin ถ้าใครจับจังหวะที่ดี กระแสที่ดีนะครับ กับความเสี่ยงที่คุณรับได้ คุณก็อาจจะเป็นผู้ชนะในตลาดคริปโตเคอเรนซีปีนี้หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้นะครับก็มีความรู้นะครับ แต่เพียงเท่านี้เราจะไปสู่นะครับเรื่องของ Dogecoin นะครับ และเรื่องของ Elon Musk และเรื่องของ Cryptocurrency นะครับ ในคลิปอื่นๆนะครับ เราก็จะทำมาเรื่อยๆนะครับ ทุกสัปดาห์ และวันนี้นะครับ เรามีกลุ่มนะครับ ชื่อกลุ่ม ไลน์ นะครับ ชื่อว่า Cryptocurrency นะครับ Community นะครับ เป็นกลุ่ม ไลน์ ของเรานะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สามารถหาใต้ใต้คลิปนี้ ถ้าเกิดหาไม่เจอนะครับ ไปที่แถบชุมชน เราจะมี คิว อาร์ Code ให้กับ มีลิงก์ให้นะครับ สามารถเข้าไปในกลุ่มได้เลยนะครับ และในวันนี้นะครับ เราก็ขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีได้ทุกสัปดาห์ทุกวันเลย เป็นก็เป็นไปได้สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เรามี สาม ช่องทางนะครับ คือ Blockdit Facebook และ YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ